สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากนะครับห้าคู่ครับในคืนวันอังคารครับที่ สิบหก กันยายนนะครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในรอบลีกเฟสครับเริ่มแล้วนะครับในเกมแรกของฤดูกาลนะครับเราเลือกมาห้าคู่ครับคู่แรกแอตเลติกบิลเบาครับจะเล่นที่ซานมาเมสครับพบกับอาร์เซนอลนะครับแอตเลติกบิลเบาก็ถือว่าเป็นทีมที่ผลงานในช่วงเปิดฤดูกาลก็ใช้ได้ครับแต่มาพลาดในสองนัดหลังครับโดยพ่ายแพ้สองเกมรวดครับโดยการพ่ายแพ้ต่อโอซาซูน่า ศูนย์หนึ่ง และก็ล่าสุดแพ้อาราเบส ศูนย์หนึ่ง ครับเป็นการเล่นในบ้านทั้งสองเกมนะครับเกมนี้เล่นในบ้านอีกครับแต่คู่แข่งเจออาร์เซนอลจากพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งก็แข็งแกร่งเหมือนกันครับอาร์เซนอลปีนี้ครับพลาดท่าแพ้กับลิเวอร์พูลแค่ทีมเดียวนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับก็ทำให้เกมนี้ครับมองว่าอาร์เซนอลแม้ว่าเป็นทีมเยือนครับแต่ก็ดูดีกว่าครับและมองว่ามีโอกาสที่จะบุกมาชนะแอตเลติกบิลเบาได้ครับสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ต่อมาครับทางด้าน พี เอส วี ไอโนเฟนครับจะเปิดบ้านพบกับอูนิโอนซังเกลัวนะครับจากเบลเยียมนะครับทางด้านไอโอเฟนก็เริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับพวกเขาก็ประสบชนะมาสี่จากห้าเกมหลังสุดนะครับส่วนทางด้านซังเกลัวก็แข็งแกร่งครับชนะสี่เสมอหนึ่งจากห้าเกมหลังสุดเหมือนกันครับคู่นี้เคยเล่นอุ่นเครื่องมาแล้วครับในเดือนกรกฎาคมซึ่งทางด้าน พี เอส วี ไอโนเฟนเป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมนี้ในบ้านไอโอเฟนครับก็มองว่าเจ้าถิ่นยังดีกว่าเล็กน้อยครับมองว่าไอโอเฟนมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะซังเกลัวได้ครับในเกมนี้สองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อมาครับไปที่อังกฤษครับท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับทีมท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านพบกับบียาร์เรอัลครับจากลาลิก้านะครับซึ่งฟอร์มของสเปอร์ครับล่าสุดเพิ่งบุกไปถล่มเวสต์แฮมมา สามศูนย์ ในพรีเมียร์ลีกอย่างสวยงามนะครับขณะที่บียาร์เรอัลนั้นบุกไปแพ้แอตเลติโกมาดริด สองศูนย์ ครับในลาลิก้าครับผลงานทั้งสองทีมถือว่าจัดอยู่อันดับที่พอๆกันนะครับสเปอร์เล่นในบ้านได้เปรียบแน่นอนครับแต่บียาร์เรอัลก็เป็นทีมที่มีเกมรับและโต้กลับที่ดีนะครับแล้วก็มีนักเตะที่มีความเก๋าเกมหลายคนในทีมนะครับมองว่าเกมนี้ก็ไม่ง่ายครับสำหรับสเปอร์ครับที่ต้องมาเจอกับบียาร์เรอัลครับและเชื่อบียาร์เรอัลจะหาวิธีที่จะยันเสมอออกไปได้ครับเกมนี้มองว่าน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งครับระหว่างสเปอร์กับบียาร์เรอัลคู่ต่อมาครับยูเวนตุสครับจะพบกับทางด้านดอร์ทมุนด์นะครับยูเวนตุสถือว่าแข็งแกร่งมากนะครับพวกเขาทำผลงานได้ดีมากในเซเรียอาฤดูกาลนี้นะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานี้ยังไม่แพ้ใครครับเก็บได้เก้าคะแนนเต็มๆนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเกมล่าสุดนั้นเปิดบ้านใช้อินเตอร์มิลานสี่ต่อสามครับดอร์ทมุนด์เองก็เริ่มต้นได้ยอดเยี่ยมครับฤดูกาลนี้ครับก็ถือว่าผลงานใช้ได้เลยครับพวกคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับในเกมกระชับมิตรครับซึ่งดอร์ทมุนด์แพ้กับยูเวนตุสไปหนึ่งต่อสองครับเกมนี้มาเล่นในบ้านยูเว่ก็มองยูเว่ยังคงเหนือกว่าเกมรับพวกเขาเหนียวแน่นมากครับปีนี้ครับก็น่าจะมีโอกาสเฉือนเอาชนะดอร์ทมุนด์ได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่สุดท้ายครับที่ซานติอาโกเบร์นาเบวครับทางด้านเรอัลมาดริดจะพบกับโอลิมปิกมาร์เซย์ครับจากฝรั่งเศสนะครับมาดริดเปิดฤดูกาลมาสวยสดงดงามครับชนะทุกๆเกมเลยนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลลาลิก้ามาครับส่วนทางด้านมาร์เซย์นั้นก็ผลงานยังขึ้นขึ้นลงๆครับชนะกับแพ้สับกันมาตลอดนะครับเกมนี้มาดริดดีกว่าทุกแง่มุมนะครับเล่นในบ้านด้วยนักเตะมีความสดกระหายในชัยชนะนะครับก็มองว่ามาดริดมีโอกาสที่จะเปิดบ้านถล่มเอาชนะมาร์เซย์ได้ในเกมนี้ครับสามประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะนะครับก็นี่คือทรรศนะฟุตบอลของวันนี้ครับ